สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่อง ติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป หก ในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเอง วันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ สิบสาม ค่ะ ก็จะเป็นการขึ้นบทใหม่โดยที่เราจะใช้เป็นหนังสือภาษาพาทีนะคะในเรื่องหนึ่งในประชาคมนั่นเอง เรื่องหนึ่งในประชาคมเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเปิดโลกนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนลองอ่านดูนะคะ เพราะว่าเขามีคำสอดแทรกอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยเนาะ อ่ะโอเค ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านก็อย่าลืมไปอ่านด้วยนะคะ ส่วนคนที่อ่านแล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกัน วันนี้เนี่ยคำถามของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวก็คือประมาณ สิบ ข้อได้นะคะ อาจจะแบ่งครึ่ง ห้า ข้อหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไปดูข้อที่หนึ่งกันก่อน ข้อที่หนึ่งค่ะ เขาถามว่าประชาคมอาเซียนคืออะไร มีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งอย่างไรนะคะ ประชาคมอาเซียนคืออะไรคำถามแรก ประชาคมอาเซียนก็คือเป็นไงคะ อ่ะ ตอบก็จะเป็นกลุ่มประเทศค่ะ กลุ่ม ประเทศใช่ไหม กลุ่มประเทศ อ่ะ เขียนไม่สวยเดี๋ยวเอาใหม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กลุ่มประเทศ ในไหนคะ ในเอเชียใช่ไหมคะ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย อย่าลืม ไม่ใช่เอเชียธรรมดานะคะ ไม่ใช่เอเชียตะวันออกอย่างเดียวด้วย เป็นเอเชียตะวันออกเฉียง เฉียงใต้นะคะ เฉียงใต้ ที่เป็นไง ที่มารวมตัวกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเป็นประชาคมอาเซียนขึ้นมา โอเค เท่านี้นะคะ แล้วทีนี้ถามถึงวัตถุประสงค์อะ วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งคือ คือเพื่อค่ะ เพื่อ เพื่ออะไร เพื่อส่งเสริมนะ เพื่อส่งเสริมค่ะ ความร่วมมือ เออ เพื่อส่งเสริมความร่วม มือ และความช่วยเหลือนะ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือและความช่วยเหลือนะ และความ ช่วยเหลือ กันในด้านต่างๆ เพื่อความช่วยเหลือในด้านต่างๆ ประมาณนี้ นะคะ ได้แหละข้อแรกจบไหมจบ ตอบประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สองอ่ะ ข้อที่สองเขาถามว่าเหตุผลสำคัญอะไรที่ตะวันและโดนได้รับเลือกเป็นนักเรียนโครงการแลกเปลี่ยน แล้วถามว่านักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ ให้แสดงความคิดเห็นประกอบนะคะ ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เพราะอะไรนั่นเองนะ เหตุผลอะไรเอ่ยที่ตะวันที่ทำให้ตะวันแล้วก็โดนได้รับเลือกรับเลือกเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนใช่ไหม เหตุผลก็คือเพราะเขาสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ค่ะ อ่ะ ต่อไป เพราะ เพราะ ตะวันค่ะ ชื่อตะวันใช่ไหม เป็นเพื่อนกันเนาะ เพราะตะวันและดนค่ะ อ่านว่าดน สามารถ สามารถ เพราะเขาบอกว่าผมกับดนเนี่ย มีระดับภาษาอังกฤษอยู่ในระดับที่สามารถสื่อสารได้ใช่ไหม เออ นั่นแหละเขาก็เลยรับเลือกนั่นเองนะ สื่อสารภาษาอังกฤษได้ เพราะฉะนั้นเป็นไงคะ เป็นการเปิดโลกไหม การใช้ภาษาอังกฤษก็สำคัญเช่นเดียวกัน ทุกคนก็อย่าลืมตั้งใจเรียนทั้งไทยและอังกฤษด้วยนะคะอ่ะทีนี้ถามว่าแล้วเราเห็นด้วยไหมกับการที่เขาได้รับเลือก เพราะว่าสื่อสารภาษาอังกฤษได้ เราก็ตอบไปอย่างเช่น บอกว่าเห็นด้วยค่ะเห็นด้วยแล้วเพราะอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเหตุผลสมมติกันนะว่าจะตอบอะไรบ้าง เพราะค่ะ เพราะใส่เพราะเข้าไปเนาะ แสดงความคิดเห็นนะคะ เพราะหากไม่สามารถสื่อสารภาษาของประเทศนั้นๆ อย่างเช่นเขาไปอินโดใช่ไหม ไปสิงคโปร์อย่างเงี้ยอ่ะแล้วถ้าสมมติเราไม่สามารถพูดภาษาอินโดนีเซียได้หรือภาษาสิงคโปร์ได้ใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถใช้อะไรแทนได้อยู่ ก็ยังมีภาษาอังกฤษที่สามารถใช้แทนได้อยู่นั่นเองนะคะอ่ะต่อไปข้อที่สามค่ะ เขาถามว่าตะวันเนี่ยสนใจเลือกไปประเทศอินโดนีเซียเพราะเหตุใดใช่ไหม จริงๆแล้วอย่างหนึ่งเลยคือ เพราะเขาบอกว่าเป็นไงคะ ประเทศอื่นที่เขามีอยู่ในช้อยสามตัวเลือกเขาเคยไปแล้ว เออ แล้วเพื่อนก็อยากไปอีกประเทศนึง เขาก็เลยคิดว่าเออเขาก็ไปอินโดแล้วกัน ถูกไหม แล้วเพราะอะไรอีกไหม เดี๋ยวเราไปดูคำตอบกัน เพราะนะคะ ใส่คำว่าเพราะเข้าไปเนาะ นี่เขาถามว่าเพราะเหตุใดก็เพราะเป็นประเทศค่ะ ที่มีเกาะมากถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปด เกาะนะคะ ตะวันก็เลยเป็นไง เกิดความสนใจใช่ไหม เขาบอกว่า โอ้โห สิงคโปร์เคยไปแล้ว แล้วโดนก็อยากไปฟิลิปปินส์อย่างเงี้ย โอเค ก็เลยสนใจอินโดอยู่พอดีประเทศที่มีโอ้โห เป็นหมื่นเกาะอย่างนี้น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะไปอินโดนีเซียนั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เขาบอกว่าจากเรื่องที่อ่านใช่ไหม นักเรียนประทับใจวัฒนธรรมอะไรบ้างของประเทศนี้ ประเทศนี้ใช่ไหมอ่ะ จากเรื่องที่อ่านนะคะอ่ะ อย่างเช่น วัฒนธรรมที่เราประทับใจเขาก็จะมีสอดแทรกวัฒนธรรมต่างๆของประเทศอินโดเข้ามาให้เราได้อ่านด้วยใช่เปล่าเมื่อกี้ที่เราอ่านมาอ่ะ อาจจะอ่านนานแล้วนะคะอ่ะ ยกตัวอย่างหน่อยวัฒนธรรมนะคะ อย่างเช่น การเปิบข้าวด้วยมือ ได้ไหม วัฒนธรรมที่ประทับใจครับ การเปิบข้าว ด้วย ด้วยอะไรนะ ด้วยมือก็คือหมายความว่าการกินข้าว การใช้มือกินข้าวนั่นเองนะคะ หรือการ เรียกว่าการกินอาหารนะคะ การกินอาหาร แบบอะไรนะ แบบปาดัง รู้จักปาดังไหม ปาดังนะคะ เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของประเทศอินโดนั่นแหละนะ ประมาณนี้ได้ไหมคะ ได้นะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ เพราะเหตุใดเมื่อเข้าในบ้านของคนอินโดนีเซียจึงรู้สึกค่อนข้างอึดอัดและอบอ้าว เออ เพราะอะไรจากที่อ่านมา เดี๋ยวเราไปดูคำตอบกัน สาเหตุที่เราเข้าไปในบ้านคนอินโดนีเซียนะคะแล้วรู้สึกว่ามันร้อนมันอึดอัดมันอบอ้าวไปหมดเลย เพราะว่าคนอินโดค่ะเขาจะไม่นิยมเปิดหน้าต่างใช่ไหมเนื่องจากอะไรเนื่องจากเขามีความเชื่อว่าลมเป็นพาหะนำโรคค่ะเหมือนลมอ่ะพัดเอาแบบเชื้อโรคเข้ามาในบ้านอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่เปิดหน้าต่างไว้นั่นเองนะคะประมาณนั้นก็เลยทำให้อากาศไม่ถ่ายเทเนาะจึงส่งผลให้ร้อนอบอ้าวไปหมดเลยนั่นเองอ่ะต่อมาค่ะข้อที่หก สิ่งสำคัญใดบ้างที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยและประเทศอินโดนีเซียมีความสัมพันธ์กันมายาวนานถูกไหมเออมีสิ่งสำคัญใดบ้างในเรื่องเขาพูดถึงอยู่นะว่ามันแสดงให้เห็นเลยว่าประเทศไทยกับอินโดอ่ะคือเป็นเพื่อนกันมานานและนั่นเองอ่ะสิ่งนั้นก็คือนะคะสิ่งนั้นคืออะไรสิ่งนั้นก็คือช้างสำริดค่ะ จำได้ไหมว่าเขาไปเที่ยวไปทัวร์รอบอินโดเนาะแล้วเขาก็เจอค่ะว่าเป็นช้างสำริดนั่นเองคือทุกคนนึกภาพเป็นแบบเหมือนรูปปั้นช้างอะไรเงี้ยแต่ทำมาจากสำริดสำริดก็คือเหมือนเป็นโลหะอย่างหนึ่งนะคะเงาเงาวับวับแวมแวมอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยู่ด้านหน้านะคะ ช้างสำริดที่อยู่อ่ะที่อยู่ หน้าพิพิธภัณฑ์ค่ะที่อยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ใครเขียนพิพิธภัณฑ์ยังไม่ได้ไหม มีใครยังเขียนพิพิธภัณฑ์ยังไม่ถูกไหมคะเขียนแบบนี้นะพิพิธภัณฑะอีกด้วยทสถาน แห่งชาติค่ะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่นะคะที่ อ่ะที่ รัชกาลที่ห้านะคะรห้าของเรานะรัชกาลที่ห้าของไทยเราเนี่ยแหละนะ เป็นไงคะ พระราชทานให้ก็คือมอบให้นั่นเอง นะคะพระราชทานแปลว่าให้เนาะพระราชทานให้อินโดนะคะให้กับฝั่งอินโดเหมือนเป็นแบบของฝากเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้เนาะมองภาพแบบนั้นออกนะคะโอเคต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะโลกไม่มีพรมแดนหมายความว่าอย่างไรเออ ศัพท์ใหม่ไหมโลกไม่มีพรมแดนนะคะปกติแล้วคือในโลกของเราใช่ไหมเขาจะมีแบ่งเขตแดนเอยประเทศนั้นของฉันประเทศนี้ของเธอตรงนี้ของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแบ่งเขตแดนแบ่งพรมแดนแต่ถ้าโลกที่มันไม่มีพรมแดนเนี่ยทุกคนคิดว่ามันหมายความว่าอะไรมันก็ต้องหมายถึงโลกที่มันไม่มีการแบ่งแยกซึ่งเป็นไงคะ หมายถึงภาษาค่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเขียนพร้อมกันเนาะโลกไม่มีพรมแดนหมายความว่าอย่างไรหมายถึงโลกค่ะโลกที่ ไม่มีการแบ่งแยกนะคะโลกที่ไม่มีการ แบ่งแยก แบ่ง แยก ในที่นี้นะคะในที่ นี้ หมายถึง โอเคอ่ะในที่นี้หมายถึงนะคะ ภาษา ภาษาที่ ใช้ ใช้ใน การสื่อสาร ภาษาที่ใช้ในการ สื่อสารกัน เอาสื่อสารไม่ใช่สื่อสารเนาะ สื่อสารกันนะคะ คือ คืออะไรอะ คือภาษาอังกฤษถูกไหม คือภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ โอเค เข้าใจ ต่อไปนะคะ ข้อที่แปด ข้อที่แปด เขาบอกว่า ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร ไม่เห็นจะต้องไปสนใจภาษาใคร เขาบอกว่านักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไร ให้เขียนเหตุผลประกอบด้วย กับประโยคนี้ ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร ก็เลยไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปสนใจภาษาใคร อังกฤษ จีน เกาหลี ญี่ปุ่น อะไรอย่างเงี้ย เห็นด้วยไหม เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แล้วก็เขียนเหตุผลประกอบนะคะ ส่วนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าต้องตอบประมาณไหน เราก็อาจจะตอบว่าเราควรสนใจภาษาอื่นๆ เพราะบางครั้งอาจมีประโยชน์กับตัวเราเอง ทั้งด้านการเรียน การทำงาน และอื่นๆ อีกมากมายเยอะแยะเลยนะคะ คือไม่แน่ ไม่แน่นะว่าในอนาคตอะเราอาจจะได้ใช้ภาษาใดภาษาหนึ่งในการสื่อสารก็ได้ใช่ไหม แบบที่ต้องไปคุยทำธุรกงธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย ธุรกรรมอย่างงี้ใช่ไหมคะ มีเพื่อนก็ได้นะ ไปศึกษาต่ออะไรก็ได้ ได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็เรียนไว้ดีกว่า ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ต่อไปเปิดกันไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสอง อีกสองข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้าเนี่ยให้วาดภาพระบายสีและอธิบายสัญลักษณ์ของ ของอะไรคะ ของอาเซียนใช่ไหม ถ้าใครอยากรู้ ใครแบบเอ๊ะ แล้วสัญลักษณ์อาเซียนเป็นยังไงอะ หน้าตาไม่ ไม่รู้จักเลยอะ ทุกคนเปิดไปที่หนังสือภาษาพาทีนะคะ ในหน้า สองร้อยสาม สองศูนย์สาม อะ ที่เป็นบทอ่านเสริมนะคะ เขาชื่อเรื่องว่าประชาคมอาเซียน เขาก็จะพูดถึงสัญลักษณ์ของอาเซียนอยู่เป็นไฮไลท์เลย นั่นแหละ เราก็ระบายสี วาดภาพระบายสีตามเขา แล้วก็ เดี๋ยวเราก็มาเขียนบรรยายกัน อธิบายสัญลักษณ์กันนะ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มกันที่วาดภาพก่อนนะคะ เขาจะเป็นวงกลมถูกไหม เขาจะเป็นวงกลมแบบนี้ ไม่กลม โอเค กลมแล้วนะคะ กลมแล้วเสร็จแล้วยังไงต่อคะ แล้วก็เราเดี๋ยวขอสักครู่นะ ขอเลื่อนลงมาตรงนี้หน่อย ปึ้ง อย่างนี้ แล้วก็วงกลมขอบข้างนอกใช่ไหม สี สี สีน้ำเงิน แล้วก็ข้างในจะเป็นวงกลมสีแดงใช่ไหมคะ ตรงขอบขอบอีกทีเนี่ย มันก็จะมีกลายเป็นแบบว่า ขอบสีขาวด้วย เพราะฉะนั้นก็จะประมาณนี้ได้ไหม ได้อยู่นะคะ อันนี้คือได้อยู่เนาะ ฟึบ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  โอเค อันนี้แหละนะคะ ได้อยู่ อ่ะ ทุกคนอาจจะโมโหว่าทำไมของหนูปรับไม่ได้คะพี่ ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะระบายสี อ๋อยัง ต้องมีการวาดไอ้นี่ก่อนใช่ไหม ที่เป็นรวงข้าวก่อนใช่ไหมคะ รวงข้าวเป็นต้นข้าวเนาะ ก็ ก็วาดนะคะ วาดไป สีเหลืองละกันตรงนี้น่าจะมองเห็น วิธีวาดต้นข้าวง่ายๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปวาดเป็นต้นยากอะไรมากมายนะ ทุกคนขีดเป็นเส้นตรงแบบนี้ไปก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ทางนี้ทางนั้นก็อาจจะมีทั้งคนที่วาดรูปสวย วาดรูปไม่สวย ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ คนเราความสามารถไม่เหมือนกันเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ มา เริ่มไม่สวยละ นี่นะคะ ปึ๊บ ลงมา อ่ะ ถือซะว่าพี่วาดเสร็จแล้วแล้วกันเนาะ อย่างนี้นะคะ เออ ผิดฝั่ง อ่ะ ประมาณนี้ได้ไหม ได้นะคะ อ่ะ ถือ ถือว่าเราวาดแล้วนะ ถือว่าเราวาดเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็จะมีคำว่าอะไรอ่ะ A S A S ใช่ไหมคะ A S แล้วก็ E A N ก็คือคำว่าอาเซียนนั่นเอง เสร็จแล้ว เห็นไหม แป๊บเดียวไม่ ไม่ยากนะคะ ประชาคมอาเซียนเนาะ แล้วก็จะมาเขียนอธิบายลักษณะสัญลักษณ์ข้างล่างตรงนี้นะคะว่ามีรวงข้าวนะคะ มี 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 รวงข้าวสีเหลือง อ่ะ เดี๋ยวเขียนเสร็จก่อนทุกคนค่อยดูพร้อมกันนะ นี่นะคะ ก็เขียนไปประมาณว่ามีรวงข้าวสีเหลืองสิบรวง มัดรวมกันไว้ หมายถึงประเทศสมาชิกที่รวมกัน และวงกลม หมายถึงความเป็นเอกภาพของอาเซียน คือทุกคนลอกในกรอบสีเหลืองลงมาเลยก็ได้นะคะ เสร็จเลยแบบนั้นเองง่ายๆเนาะ ประมาณนี้ ทีนี้ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายจริงๆแล้วข้อที่สิบ ข้อที่สิบเนี่ยจะมีข้อย่อยสักเล็กน้อยนะ ก็คือเขาบอกว่าหากนักเรียนเนี่ยได้รับคัดเลือกนะคะ ในโครงการแลกเปลี่ยนนักเรียนกับประเทศต่างๆ อ่า สำนวนต่อไปนี้เหมาะที่จะเป็นสำนวนเตือนใจ อันนี้คือเหมาะ แต่ถามว่ามันเหมาะเพราะเหตุใดนะคะ ไม่ได้ถามนะว่าเหมาะเป็นสำนวนเตือนใจไหมไม่ต้องตอบ ตอบแค่ว่าเหมาะ มันเหมาะแน่ๆ แต่ว่าเพราะเหตุใดถึงเหมาะนะคะ อ่ะ ไปดูสำนวนค่ะ สำนวนแรกเขาบอกว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม มีใครเคยได้ยินไหม เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม หมายความว่าเข้าไปในเขตพื้นที่ของเขาอย่างเงี้ยนะคะ ไปอยู่ในบริเวณไหนเขาเป็นยังไงก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามเขานั่นเองนะคะ อย่างเช่นไปอยู่อินโดอย่างเงี้ยเขาใช้มือกินข้าวเราก็ต้องใช้มือกินข้าว เพราะฉะนั้นสำนวนนี้เหมาะที่จะเป็นสำนวนเตือนใจเพราะอะไรคะ เพราะคำตอบนะ อย่างเช่น เพราะว่าต้อง ต้องปรับตัว ถูกไหม เพราะต้องปรับตัวให้เป็นไงคะ ให้เข้ากับ ให้เข้ากับสังคม ถูกไหม ให้เข้ากับสังคม ไม่ใช่สังคม สังคมเพื่อการอยู่รอดนั่นเอง จะได้ไม่ต้องเป็นแกะดำนะคะ ก็จะได้ไม่มองหน้าเราแปลกๆว่าฉันทำแบบนี้ทำไมหล่อนไม่ทำตามฉัน เพิ่งมาอยู่ทำไมกล้าที่จะแปลกอะไรประมาณเนี้ย ต่อมานะคะ สำนวนที่สอง อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายใช่ไหม ปั้นวัวปั้นควายลูกท่านเล่น ใครเคยได้ยินสำนวนนี้ไหม เออ นะคะ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย เออ ปั้นวัวปั้นควายลูกท่านเล่น ถามว่าสมควรที่จะเป็นสำนวนเตือนใจเพราะอะไร เอาก็ตามตัวสำนวนเลยใช่ไหมคะ อยู่บ้านเนี่ยอยู่เฉยๆนะ ต้องรู้จักทำนู่นทำนี่ทำนั่นช่วยเจ้าของบ้านนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันว่าเขียนประมาณไหน สำหรับสำนวนนี้นะคะก็บอกว่าเพราะเพราะต้องรู้จักช่วยเหลือคนอื่นและเจ้าของบ้านหรือว่าเราอาจจะตอบไปว่าเพราะว่าต้องรู้จักทำตัวให้เป็นประโยชน์แบบนี้ก็ง่ายง่ายๆสั้นๆแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะโอเคต่อไปนะคะสำนวนที่สามค่ะสำนวนนี้เขาบอกว่าน้ำขุ่นอยู่ในน้ำใสอยู่นอกรู้ไหมสำนวนนี้คืออะไรน้ำขุ่นอยู่ในค่ะน้ำขุ่นก็คือความเคืองขุ่นใจคือแบบกิริยาที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยให้เก็บซ่อนไว้ข้างในนะคะส่วนน้ำใสอยู่นอกก็คือทำเป็นยิ้มแย้มแจ่มใสนั่นเองเพราะฉะนั้นก็คือประมาณว่าอย่าไปชักสีหน้าใส่คนอื่นเขานะคะให้เก็บไว้ข้างในใจนะโอเคมาเดี๋ยวข้อนี้ต้องตอบว่าเพราะว่าอะไรเราไปดูกันนี่นะคะเราก็อาจจะบอกว่าต้องรู้จักข่มใจตนเองแม้บางอย่างอาจจะไม่ถูกใจเราใช่ไหมอย่างเช่นเราไปอยู่ประเทศเขาเงี้ยเรามีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่เราแบบเออไม่ชอบไม่โอเคเราก็ต้องแบบเป็นไงคะพยายามข่มไว้แล้วเราก็ไม่แบบแสดงออกเออไม่ชอบอันเนี้ยฉันไม่ชอบวัฒนธรรมเธอนะอย่างเช่นกินข้าวเงี้ยเออเขาใช้มือกินข้าวใช่ไหมเราไม่อยากใช้มือกินข้าวแล้วก็แบบทองนั่งหน้ามวยไม่กินข้าวก็ไม่ได้นะคะก็ต้องพยายามทำตัวให้กลมกลืนนะอย่างที่บอกเนาะต่อไปนะคะสำนวนนี้ค่ะเขาบอกว่าไงสำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลอันนี้น่าจะได้ยินกันบ่อยนะสำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลหมายความว่าเวลาเราทำอะไรมันก็คือบ่งบอกจากที่ที่บ่งบอกถึงที่ที่เรามานะคะว่าเรามาจากที่แบบไหนนะคะก็คือประมาณว่ามาจากครอบครัวแบบไหนโดนเลี้ยงดูมาอย่างไรนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถืออันนี้เป็นสำนวนเตือนใจในนิดนึงในการประพฤติปฏิบัติตนนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสื่อมเสียชื่อเสียงของวงตระกูลหรือว่าประเทศชาติตัวเองนั่นเองนะคะอ่ะเขียนไปต้อง ต้องค่ะต้อง ต้องประพฤติตนนะคะต้องประพฤติตนและเป็นไงคะต้องประพฤติตนและแสดงออกค่ะเออต้องประพฤติตนและแสดงออกนะคะในในทางที่ถูกที่ควรอะไรเงี้ยอ่ะต่อไปนะคะสำนวนสุดท้ายแล้วสำนวนสุดท้ายจริงๆนะคะก็คืออย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองอันนี้สำคัญมากเพราะเราไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นใช่ไหมก็ต้องเป็นไงคะอย่าไปไว้ใจทางเอ้ยทางนี้ฉันไม่เคยมาฉันไปเลยไม่ได้นะคะกับคนคนนี้ฉันเพิ่งรู้จักไปเลยได้ไหมไม่ได้นะคะจะจนใจเองนะคะจะลำบากตัวเองนั่นเองเพราะว่าอ่ะมาใส่เพราะว่าต้องดูแลค่ะเพราะว่าต้องดูแลตนเองนะคะอ่ะต้องดูแลตัวเองระวังนะคะระวังภัยอันตรายนะบางคนเขาอาจจะใช้คำว่าพยันตรายใช่ไหมเคยได้ยินไหมภัยอันตรายกับพยันตรายนะคะคือเอาเสียงมารวมกันนะคะที่จะเข้ามานะคะที่จะเข้ามาสู่ ตนเองนั่นเองนะคะ ก็คือให้ระวังในการใช้ชีวิตให้ระวังนั่นเองนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับสำนวนทั้งหลายทั้งปวงนะที่เป็นเหตุผลนั่นนี่นู่นว่าควรเป็นสำนวนเตือนใจเพราะเหตุใดนะ อันนี้คือคำตอบของเขานั่นเองนะคะอ่ะก็ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มีเพียงเท่านี้ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ใน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ใน อี พี ต่อไป อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe รอไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย